ผู้จัดการเบลล่าโพสต์ถึงเวียร์และวิกกี้ หลังเข้าพิธีแต่งงานสุดหวานชื่นมื่น ผ่านไปอย่างชื่นมื่น งานแต่งแห่งปี พระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์และภรรยาคนสวย วิกกี้พีมนยา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ทั้งอบอุ่น หวานชื่น สุดซึ้ง จนเจ้าบ่าวยังกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ งานแต่งที่ฝันไว้กับเพื่อนฝูงคนสนิทที่มาร่วมยินดีด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวเบลล่าราณี อดีตคนเคยรักของพระเอกเวียร์ ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งของเวียร์และวิกกี้ที่หน้างานแต่ง พร้อมข้อความยินดีด้วยว่า congrats เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความยินดี แม้ว่าสาวเบลล่าจะเป็นเพียงอดีตคนรัก แต่ผู้จัดการก็ยังส่งความยินดีให้เสมอ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ